อุด้ง หมาล่า สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Let's Grill Bar-B-Q ร้านของพี่ไก่ของ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชิม อุด้งหมาล่านะฮะแล้วก็ กะเพราหมาล่าสูตรเด็ดของร้านพี่ไก่เลย เดี๋ยวพาเขาไปดูข้างในกัน ด้านหลังเป็นมุมสวนนะครับ เรียกว่ามุม Hangover ไปดูบรรยากาศข้างหลังกันนิดนึง ก็เป็นสวนให้นั่งนะครับ
จามได้เลย
ผัดกะเพราหมาล่า
สุดยิ้มครับ
ฝีมือเชฟของเราพี่ไก่เลย ลงมือเอง
เชฟไก่เชฟไก่ แค่นี้จบง่ายๆที่ผัดซอสหม่าล่าเตรียมไว้หมดแล้วไง
อ๋อ เสร็จแล้วกะเพรา หมาล่า กินมาก
สายรีวิวนะสายรีวิว
ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของร้านของเราหน่อยพี่ไก่นะครับผม
สวัสดีครับ
ร้าน
ครับผม
Let's Grill Bar-B-Q
ครับผม
ร้านเปิดกี่โมง
เปิดปกติจะเปิดตั้งแต่5 โมงครับในส่วนลายของ Bar-B-Q 5 โมงจนถึงเที่ยงคืนเลยใช่แล้วส่วนอาหารจานเดียวกะเพราหมาล่าอุด้งของเราก็จะเป็นเที่ยงครับเที่ยงต้นไป นะจนถึงปิดเวลาทำการเลย
อ๋อ สั่งแบบออนไลน์ได้ใช่ไหม
ได้ครับมี Grab Food ครับกับ
มี GrabFood ด้วย
foodpanda นะครับ
foodpanda ด้วยก็ลองสั่งกันได้นะครับ เมนูแนะนำมีอะไรบ้างครับพี่ร้านเด็ดๆเลย
เมนูแนะนำ ลายหลักเลยครับถ้าดู insert ในวิดีโอก็จะมีลาย Bar-B-Q ข้างหน้านะครับมี Bar-B-Q ปิ้งย่างของเราจะมีซอส Bar-B-Q เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเฉพาะทางนะครับแล้วก็หม่าล่าที่ไม่เหมือนที่ไหนเหมือนกัน เป็นสองสูตรหรือผสมกันก็ได้ครับตอนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ก็คือ กะเพราหม่าล่า
อ๋อ
เป็นอาหารจานเดียวง่ายๆครับกะเพราทุกคนกินได้แต่นี้รสชาติ
จานนี้เลย
ใช่ครับผมเป็นรสชาติของหม่าล่าครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยลองฝากด้วยครับลองดูครับ
เรามาชิมกะเพราหม่าล่ากันนะครับ กับไข่ดาวสูตรออนเซ็นนะฮะแบบไข่แดงแบบไม่สุกด้วย เพราแซ่บเลยครับ มีรสหม่าล่าแบบไม่ฉุนมากครับ อร่อยเลยต้องมาลองชิมกันนะครับ นี่เป็นเมนูหม่าล่านะครับ ที่ให้ลูกค้าเลือกเอง และเอาไป ย่างได้เลย นี่เป็นซี่โครงด้วย ชิ้นใหญ่มากๆ มีแหนมแล้วก็ผัก เดี๋ยวเราพามาดูอุด้งหมาล่านะครับ มาแล้ว เดี๋ยวให้พี่ไก่รีวิวให้ฟังเลย
เส้นอุด้งแห้งนะครับ เรามาต้มแล้วทำให้ ในเวลาที่ต้องมีจำกัดที่เด็ดอยู่ที่น้ำซุปครับ น้ำซุปของเราเป็นน้ำซุปหม่าล่านะฮะเป็น ถ้าเทียบที่อื่นเนี่ยหรือที่ทุกคนเคยกินเนี่ยหม่าล่ามันจะเผ็ดร้อน มันจะกินเปล่าๆไม่ได้ เป็นซุปที่ทานได้ที่ชิมได้ซดได้เลย แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นท็อปปิ้งนะครับ จะเป็น หมูย่างนะครับ เป็นหมูย่างหมักสูตรพิเศษของทางร้านครับผม เสร็จแล้วมีเสิร์ฟด้วยไข่ต้ม ในยางมะตูมนะครับ แล้ว ส่วนคนที่ชอบเผ็ดมากๆ เราจะมีพริกหม่าล่าพิเศษนะครับ ซึ่งมีความเผ็ดมากพอสมควร เอาไว้เผื่อสำหรับท่านที่ชอบทานเผ็ด
เดี๋ยวเรามาชิม
ดูค่ะ
อุด้ง หมาล่า
เส้นนุ่มมากเลยค่ะ
น้ำซุปเป็นไงครับ แซ่บ
กลมกล่อมค่ะยังไม่แซ่บต้องปรุง
ต้องปรุงนิด
ใช่
เพิ่ม
นึง
ต้องใส่พริก
เพราะว่าบางคนเขาจะแบบว่าไม่ชอบเผ็ดมากเนาะ
ใช่ไม่ชอบเผ็ดมาก
หมูย่างสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ
หอมหมูย่างมากเลยค่ะเป็นกลิ่นแบบหอมหมูย่างมาก
มีอะไรบ้าง
ไปลองแวะมาชิมกันค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมยังไงก็กด Subscribe นะฮะกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวใหม่ๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ